โอ๊ยเจ็บจังเลยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย เจ็บจังเลยค่ะ
เป็นอะไรมากไหมครับ
อ๋อพอดีข้อเท้าแพลงอะค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ดีนะคะ อุ๊ย ก็ดีขึ้นแล้วอะค่ะ
เฮ้ย มึงทำอะไรแฟนกูวะ มึงทำอะไร
พี่สุภเดชคือเขาไม่ได้ทำอะไรหนูดีเลยนะคะ
แล้วที่พี่เห็นอะมันคืออะไร
คุณป้าครับเป็นไงบ้างครับ มาครับผมช่วยถือ
ใจจ้ะ
ขอบคุณครับคุณป้า มันคงเป็นดอกไม้ที่วิเศษที่สุดสำหรับผมในตอนนี้ อย่างน้อยก็มีคุณป้าทำให้
สี่สิบบาท
ค่าอะไรเหรอครับคุณป้า
ค่าดอกไม้นี่ไง
ผมคิดคุณป้าให้ฟรี งั้นผมไม่เอาก็ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ ดอกไม้อยู่ที่เธอแล้ว เธอต้องจ่ายเงินฉัน สี่สิบบาท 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 ขอบใจจ้ะ
โย่เป็นไงบ้างพวก
อะไรของมันวะ
ไม่รู้อ่ะ
If you are having a problem, I feel bad for you, son. I got ninety-nine problem, but I be and one.
ฟังไม่เข้าใจเว้ย
ใครเขาแรปกันอย่างนั้น บ้าเปล่า
อ้าว แล้วต้องแรปไงอะ
โจโจวันนี้วันดีแล้วต้องคิดดีๆจะไม่ดีแรปของจริงต้องแรปให้เหมือนแรปเอกโจโจ
เป็นคนดีมันยาก แต่เราก็จะเป็นให้ได้
ต้องแรปได้อยากพวก
เขาก็บอกอยู่ว่าฮีโร่อะช่วยคุณได้ กรุงไทยก้าวไกลไปกับคุณ